กำลังหาบ้านหรูในกรุงเทพอยู่ใช่ไหมคะ แนะนำให้ดูคลิปนี้ให้จบบอกเลยว่าคุ้ม วันนี้ซีซี่จาก CP Land News Flash มีข่าวดีมาก ๆ จาก SŌLVANI Ramintra มาฝากกันค่ะ นี่คือโครงการใหม่บ้านหรูระดับพรีเมียมจาก CP Land ที่ออกแบบทุกฟังก์ชันมาเพื่อใช้ชีวิตจริง แถมยังอยู่ในทำเลทองใจกลางกรุงเทพ เดินทางสะดวกสุด ๆ ช่วงนี้มีหลากหลายกิจกรรม ให้ทุกคนได้พูดคุยกับทีมงานตัวจริง พร้อมรับข้อมูลโครงการแบบครบครัน ตั้งแต่วันที่ 25-31 กรกฎาคม เจอกันที่บูธโซวานี่ที่ Fashion Island ชั้น G และอีกจุดหนึ่งคือวันที่ 30-31 กรกฎาคมที่ SCG ทีมงานพร้อมรอต้อนรับอยู่เช่นกันค่ะ ใครอยากรู้ว่าโครงการบ้านหรูระดับพรีเมียมในย่านรามอินทรา ฟังก์ชันจะครบแค่ไหน บรรยากาศจริงเป็นยังไง เตรียมตัวพบกับงาน Open House ที่จะเปิดบ้านตัวอย่างทั้งหลัง ให้คุณได้ชมแบบจัดเต็มเร็วๆนี้ได้เลย อย่าลืมติดตามวันจัดงานให้ดีนะคะ ไว้เจอกันที่ SŌLVANI Ramintra ค่ะ ซีซี่รายงานจาก CP Land News Flash